มาต่อไวยากรณ์ N2 นะครับ ตอนท้ายๆละนะครับ ใกล้จะจบแล้วอีกนิดเดียวนะครับ สู้ๆนะครับ อันแรกครับ บักกะรินิโนเดบอกเกนอินเดนะครับ สาเหตุนะครับ เพราะว่าด้วยสาเหตุฉะนั้นนะครับ มีความอะไร มีความรู้สึกเสียใจเสียดายภายหลังนะครับ ประโยคข้างหลังมักจะมาด้วยผลลัพธ์ที่ไม่ดีนะครับ แล้วก็มักจะใช้พวกแบบว่า เนื่องจากอยากทำมาก อยากทำมาก อยากได้มาก ไม่ว่ายังไงก็อยากทำแต่ผลลัพธ์ออกมาไม่ดีนะครับどうしても新しい iPhone が欲しいばっかりに親の財布から少しずつお金を盗んだไม่ว่าจะทำยังไงนะครับ แบบว่าอาจจะรู้สึกเสียใจตอนนี้ก็ได้ เพราะว่าอยากได้ iPhone ใหม่มาก ไม่ว่าจะทำไงฉันก็อยากได้มากเลย iPhone เนี่ยนะฮะ ก็เลยอะไรไปแอบขโมยเงินจากกระเป๋าสตางค์นะครับ พ่อแม่ทีละนิดทีละนิดนะครับ ตอนนี้อาจจะรู้สึกเสียใจอยู่นะครับ เสียใจเสียดายภายหลังนี่ไงนะฮะ แล้วก็อะไรครับ手を洗わずハンバーガーを食べたばっかりにお腹を壊してしまったก็น่าจะอยากกินมากตอนนั้นหิวมากหิวมาก แล้วก็ไม่ล้างมือนะครับ ตอนนี้ก็เลยปวดท้องเสียใจเสียดายภายหลัง อยากได้โฮชิบักกะรินิบักกะรินินะครับホラー映画を見たばっかりに怖くてなかなか寝られないไปดูหนังสยองขวัญมากเกินไปนะครับ ดูหนังผีมากเกินไปนะครับ ก็เลยกลัวแล้วก็ตอนนี้ก็นอนไม่ได้แล้วเนี่ยทำไงดีเธอนะはさておきのことは今は置いておいて置いといてเอาไว้ก่อน เรื่องนี้เอาไว้ก่อน เอาไปวางไว้ก่อนเลยนะครับ เปลี่ยนหัวเรื่องแล้วก็เข้าเรื่องหลักเลย อย่ามานอกเรื่อง อันนั้นเอาไว้ก่อนเธอมันไร้สาระโอเคไหมนะครับ誰が発表するかはさておき先にプレゼンの内容について話し合いましょうเรื่องที่ว่าใครจะไปนำเสนอเนี่ยนะฮะเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน ตอนนี้มาคุยเนื้อหาของ Presentation กันก่อนนะครับว่าเราจะ Present เรื่องอะไรดีนะครับสำหรับใครเนี่ยเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยคิดกันนะครับ難しい話はさておきみんなで楽しくやりましょうเรื่องยากๆเนี่ยนะครับเอาไว้ก่อนเลยนะครับวะさておきก็แบบว่าเรามาสนุกกันก่อนเถอะนะครับเรื่องอื่นเอาไว้ก่อนนะครับ何はさておき君に今の気持ちを伝えたいไม่ว่าอะไรก็ตาม ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามเอาไว้ก่อนตอนนี้นะ ฉันอยากจะบอกความรู้สึกของฉันให้คุณรู้แบบว่าเรื่องอื่นก็ไม่สำคัญและ หรือว่าไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง ฉันอยากบอกความรู้สึกให้แก่คุณはともかくとしてไม่ต้องสนใจนะครับ今は問題にしないでไม่ต้องสนใจเลยครับについて考える必要があるが今は置いといてเอาไว้ก่อนนะครับเอาเรื่องนี้ก่อนไหมนะครับ เรื่องจุดๆๆเอาไว้ก่อนเลยนะครับ ไม่ต้องสนใจเรื่องนี้ ไม่ต้องสนใจจุดๆๆนี้นะครับวะโทโมคักุโทชิเตะ คำนามนะครับ วะโทโมคักุอย่างเดียวก็ได้วะโทโมคักุโทชิเตะก็ได้นะครับโทโมคักุโทชิเตะโทโมคักุโทโมคักุ試験に合格できるかどうかはともかくとして後悔しないようにできるだけのことはするつもりですนะครับไม่ว่าจะสอบผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยไม่ได้คิดเรื่องนั้นเลยนะครับก็คือก็ควรจะคิดนะมีความจำเป็นนะครับ แต่ว่าเอาไว้ก่อนนะครับ ฉันกำลังตั้งใจว่าจะพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อที่จะไม่เสียใจภายหลังผ่านไม่ผ่านเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาคิดอีกทีหนึ่งนะครับ結婚式の費用はともかく、まずはいつ式を挙げるか、誰を呼ぶか考えようよนะครับเรื่องค่าใช้จ่ายงานแต่งเนี่ยนะครับก็เอาไว้ก่อนนะครับมันควรคิดไหมควรคิดแหละแต่ว่าเอาไว้ก่อนนะครับ อันดับแรกก็คือจะจัดงานเมื่อไหร่นะครับแล้วก็จะเชิญใครมาบ้างนี่โทโมคักุ วะโทโมคักุโทชิเตะ ต่อไป結婚相手は顔はともかく料理ができる人がいいนะ คู่แต่งงานเนี่ยนะครับ หน้าตาเนี่ย ก็ควรจะคิดไหมแต่ว่าช่างมันก่อนนะครับขอให้เป็นคนที่ทำอาหารเป็นก็พอละขอแบบรอดตายก่อนนะครับไม่อดตายก็พอแล้วเดี๋ยวหน้าตาเป็นอันดับต่อไปนะครับについて考える必要があるがมันควรจะคิดด้วยนะหน้าตาเดี๋ยวลูกออกมาเป็นยังไงนะฮะ วะมาดะชิโมนาระมาดะชิโม นาระซึโกชิวะอีกะก็ยังดีก็ยังดีก็ยังพอว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับ คำนามวะมาดะชิโมเอ็นนาระมาดะชิโม一度や二度ならまだしも君は何度も同じ間違いをしすぎだぞครั้งสองครั้งเนี่ยยังพอว่าภาษาไทยมันคือแบบยังพอว่านะแต่ว่าเธอเนี่ยนะครับเล่นผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่ามากเกินไปนะครับนันโดโมนะฮะ筆記試験だけならまだしも口頭試験もあるので受かる自信がありませんนะครับถ้าสอบข้อเขียนอย่างเดียวเนี่ยพอว่านะครับแต่นี่สอบพูดด้วยนะเลยแบบไม่มั่นใจเลยว่าจะสอบผ่านหรือเปล่านะครับ อันนี้ยังพอว่า 10分ならまだしも1時間なんて待てませんよให้รอ10นาทียังพอว่า อันนี้1ชั่วโมงรอไม่ไหวนะ เออ รอไม่ไหวนะはまだしもจำไปสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ10分はまだしも1時間なんて待てませんよはもとよりもนะครับはもちろんはもちろんはもちろんよりも硬い表現เป็นสำนวนที่เป็นทางการกว่าはもちろんนะครับはもとよりも東京オリンピックには日本人はもとより多くの外国人が観戦に来るでしょうโอลิมปิกที่โตเกียวนะครับ แน่นอนว่ามีคนญี่ปุ่นมาดูแน่นอนนะครับ แต่ก็มีคนต่างชาติจำนวนมากมาชมการแข่งขันแน่ๆนะครับインターネットがあれば都会はもとより田舎でも仕事ができるถ้ามีอินเทอร์เน็ตนะครับ แน่นอนว่าในเมืองก็ทำได้นะครับ แม้แต่ชนบทก็ทำงานได้เช่นกัน อันนี้มันแน่นอนอยู่แล้วในเมืองก็ทำได้นะครับラーメンは日本人はもとより外国人にも人気がある日本料理だราเมงเป็นอาหารที่คนญี่ปุ่นก็ชอบอยู่แล้ว แน่นอนเขาต้องชอบอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าคนต่างชาติก็ยังชอบด้วยนี่นะครับ มีทีมโมนะครับ ต่อไปฮันเมงในทางกลับกันในอีกด้านหนึ่งนะครับ ถ้ามองจากอีกด้านหนึ่งแล้ว on the other hand นะครับอินเทอร์เน็ตは便利である反面情報漏洩やウイルスといった危険も潜んでいるในทางกลับกันนี่อินเทอร์เน็ตนะครับมีความสะดวกสบาย แต่ในทางกลับกันก็มีความเสี่ยงนะครับ แฝงอยู่มีความเสี่ยงแฝงอยู่นะครับ潜んでいるมีความเสี่ยงอะไร ความเสี่ยงเช่นการรั่วไหลข้อมูลนะครับ หรือว่าไวรัสนะครับジョンさんはいつも明るい反面寂しがり屋な面もありますคุณจอนะ ถึงแม้ว่าปกติเขาจะร่าเริงนะฮะแต่ว่าในทางกลับกันก็มีมุมที่เหงาเงาด้วยนะครับ一人暮らしは楽しい反面、一緒に話す相手がいないので寂しいこともありますการอยู่คนเดียวก็เป็นเรื่องสนุกนะฮะมันเป็นแบบเรื่องสะดวกสบายนะครับ แต่ว่ามันไม่มีคนที่จะคุยด้วยไง บางครั้งก็รู้สึกเหงานะครับ อีกด้านหนึ่งใช่ไหมอีกด้านหนึ่ง มีข้อดีและข้อเสียนะครับ อีกด้านหนึ่งของเขา ต่อไปไม่นะครับฮิเทไม่คิดจะทำชิโอโตโอโมวะไนนะครับ เป็นการปฏิเสธนะครับอย่างแรงกล้านะครับ ดังนั้นจะต้องเป็นบุคคลที่หนึ่งนะครับ ประธานเป็นบุคคลที่หนึ่ง ไม่ ไม่ นี่ รูปเด็กไม่ ไม่ ไม่ นะครับ田中さんは飲み会に誘ってもいつも断られる。もう二度と彼を誘うまい。ฉันจะไม่ชวนเขาอีกแล้วนะ เพราะว่าคุณธนากาศเนี่ย ชวนไปนะครับ ก็มักจะปฏิเสธโอ้ยหลายครั้งแล้วฉันไม่ชวนเขาอีกแล้วนะครับ งอนงอนงอนタバコを吸いすぎて重い病気になるなんてもう絶対吸うまいนะครับซื้อไหมนะครับ ไม่ซื้อจ้ะนะครับ เพราะว่าสูบบุหรี่มากเกินไปป่วยหนักแบบนี้นะฮะ ก็จะไม่สูบอีกแล้วนะครับ อย่างเด็ดขาดเลยしようと思わないไม่คิดว่าจะทำอีกแล้วนะครับ ปฏิเสธอย่างหนักแน่นเลย信用していた親友が僕の秘密を漏らした。絶対に許すまいนี่ยิ่งไว้วางใจมากนะครับ ยิ่งไม่ให้อภัยมาก เพื่อนสนิทที่เคยไว้ใจนะครับกลับเปิดเผยความลับของฉัน ฉันจะไม่ให้อภัยอย่างเด็ดขาด許すまいนะครับซื้อใหม่ซื้อใหม่誘うまいไม่ไม่ ต่อไปไม่แบบคาดคะเนนะครับないだろうคงจะไม่นะครับ แสดงการคาดเดานะครับ เป็นภาษาที่เก่านิดนึงนะครับ เป็นการคาดเดา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ จึงสามารถใช้บุคคลที่ 3 เป็นประธานได้ นี่あるまいあるまい熱が徐々に下がり始めたので心配しすぎる必要はあるまいเพราะว่าไข้เริ่มลดลงแล้วเรื่อยๆนะครับ โจะโจะเลยนะครับ ก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องกังวลมากเกินไปแล้วนะครับ私はさっき幽霊を見たが誰も信じまいอันนี้เจอบ่อยไหมครับ ไม่มีใครเชื่อฉันแน่ๆเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ฉันเห็นผี แต่คงไม่มีใครเชื่อหรอกนะครับ誰も信じまいอ่ะถ้าเป็นตัวแทนกลุ่มก็จำอันนี้ไปนะครับ散々叱られたんだからさすがにもう悪さをすまいถูกดุขนาดนั้นแล้วนะครับ คงไม่ทำเรื่องแย่ๆอีกแล้วแหละนะครับ ไม่หรอกนะครับするまいしないだろうคาดคะเนแบบนั้นนะครับ